มีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ อยู่กินด้วยกันมาก็น่าจะหลายปีละ 3 ปีถึง 4 ปีนะครับ คนเป็นสามีก็บอกว่า คุณภรรยาคนสวยครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพกับคุณ คือเมื่อก่อนนะครับ ผมแอบชอบคุณ แอบหลงรักคุณ แต่ผมกลัวคุณเนี่ยไม่ชอบผม ผมจึงไปศัลยกรรมมา ไปเสริมจมูก ไปทำปาก ไปทำตาสองชั้นมา ทำให้ผมเนี่ยหน้าตาหล่อเหลาอย่างนี้นะครับ คนเป็นภรรยานะครับ จึงได้โอบกอดสามีแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรค่ะ ถึงคุณจะหน้าตายังไง ฉันก็รักคุณ เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นคนจิตใจดี และคนเป็นภรรยาก็บอกว่า ฉันก็มีเรื่องสารภาพกับคุณเหมือนกันค่ะ คนเป็นผู้ชายก็บอกว่า อ้าว คุณก็ไปเสริมจมูก เสริมดั้งมาเหมือนกันเหรอ คนเป็นภรรยาจึงบอกว่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะ คุณดูฉันให้ดีๆ สิ ดูให้ดี กู สมชายเพื่อนมึง สมัยเรียน ม.ปลาย มึงจำกูได้ไหม <laughs>